สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวย วันนี้สนัทมาอัปเดตบ้านโมเดิร์นหลังคา2สเต็ปหลังนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณช่างก็เข้ามาทำงานนะคะ ในส่วนของ งานฝ้านะคะ งานฝ้าเข้าแล้ว หลังนี้นะคะจาก EP 1 2 ตรงกลางจะไม่มีเสาเนาะตอนนี้คุณช่างก็เพิ่มเสาขึ้นมาตรงกลางอีก1เสา ใต้ชายคาฉลุด้วยไม้ฝาเชอร่านะคะ ตอนนี้คุณช่างทั้งสองก็กำลังทาสีใต้ชายคาอยู่นะ ใช้เป็นสีฟ้าค่ะ สนัดทวนความกว้างบ้านหลังนี้ให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อ FC ท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะ บ้านหลังนี้ความกว้าง 8 เมตร ความยาว 14 เมตร ด้านหน้าจะเปิดช่องละ 4 เมตร และด้านความยาวด้านข้างนะคะ ก็จะเปิดช่องละ 3 เมตร 50 ทุกช่องเลย พื้นที่ใช้สอยหลังนี้อยู่ที่ 112 ตารางเมตรค่ะ อันนี้สนัดให้ดูโดยรอบของตัวบ้านก่อนนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้านขวาของตัวบ้าน หลังนี้คุณช่างก็จะเพิ่มเสาขึ้นมาอีกนะคะ ตรงกลาง 1 ต้น จากเดิมที่เสาอยู่ที่ 14 ต้นนะคะ ตอนนี้เพิ่มมา 1 ต้นเป็น 15 ต้น บ้านหลังนี้เสาหล่อหน้า 8 ความสูงของเสา 3 เมตรต้นค่ะ ฝ้ารอบนอกก็ตีแล้วนะเป็นบางส่วนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝ้าด้านหน้าระเบียงหน้าบ้าน ความกว้างของระเบียงหน้าบ้านนะคะ อยู่ที่8 คูณ 3 เมตร 50 กว้างๆโล่งๆแบบนี้เลย นี่บรรยากาศระเบียงหน้าบ้านโล่งกว้างมาก กระเบื้องนะเจ้าของบ้านก็ซื้อมาแล้วเนาะลายกระเบื้องก็จะออกลายโทนสีขาวนะคะ ลวดลายแบบนี้ ใช้กระเบื้องขนาด 60 คูณ 60 อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างทางด้านห้องนอนห้องที่1นะคะ นี่ก็ประตูหน้าบ้านโล่งกว้าง ตอนนี้สนัทก็ยืนอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะมองไปด้านในเนาะก็จะเห็นห้องโถงโล่งกว้างแบบนี้เลยโล่งมากค่ะบ้านหลังนี้นะ ค่ะและฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นทางด้านหลังของตัวบ้านสนัทให้ดูด้านนอกของตัวบ้านก่อนเนาะฝั่งนี้ถ้าเราหันหน้าเข้าไปหาตัวบ้านนะคะฝั่งทางด้านซ้ายจะเป็นในโซนของห้องนอนฝั่งทางด้านขวาจะเป็นในโซนของห้องโถงค่ะบ้านหลังนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะความกว้างของห้องน้ำจะอยู่ที่2 คูณ 2 เมตรค่ะ หลังนี้กว้าง 8 เมตรยาว 14 เมตรพื้นที่ใช้สอย 112 ตารางเมตรโล่งกว้างมากค่ะทุกคนเป็นบ้านโมเดิร์นหลังคา 2 สเต็ปทรงเรียบๆนะคะหลังนี้ส่วนมากแล้วจะเน้นภายในนะเดี๋ยวสนัทพาไปดูภายในค่ะ ค่ะตอนนี้นะเราก็เดินเข้ามาภายในห้องแล้วโซนนี้นะคะก็จะเป็นในโซนของห้องโถงห้องโถงกว้างมาก คุณช่างก็ก่อห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะความกว้างของห้องน้ำอยู่ที่2 คูณ 2 เมตรโซนของห้องโถงสไตล์ฝ้าจะเป็นฝ้าหลุมนะคะ ฝั่งทางด้านห้องโถงนะก็จะมีหน้าต่างโล่งกว้างอยู่ทั้งหมด3ช่อง ตรงไปที่เราเห็นประตูนะก็จะเป็นประตูด้านหลังบ้าน บ้านหลังนี้3ห้องนอน1ห้องน้ำ ห้องนอนห้องที่1อันนี้ห้องนอนห้องที่2นะคะถัดไปเป็นห้องนอนห้องที่3และห้องน้ำประตูด้านหลัง เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนห้องที่1กันค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นห้องนอนห้องที่1นะห้องนอนห้องที่1ก็จะมีหน้าต่างทั้งหมด2ช่อง โล่งๆกว้างๆแบบนี้เลยความกว้างของห้องนอนนะอยู่ที่4 คูณ 3 เมตร 50ทั้ง3ห้องเลยนะคะ นี่บรรยากาศนอกหน้าต่างห้องนอนห้องที่1ค่ะบ้านหลังนี้ด้านหลังจะเป็นบ้านสวนนะคะ ด้านหน้าจะอยู่ติดถนนสี่เลนทำเลดีมากบ้านหลังนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าต่างห้องนอนห้องที่1นะมองมา ด้านหน้าของตัวบ้านก็จะเห็นระเบียงโล่งกว้างแบบนี้ ทำเลดีมากค่ะบ้านหลังนี้นะ ระเบียงโล่งกว้าง ห้องนอนทั้ง3ห้องนะคะก็ตีฝ้าเรียบแบบนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศห้องนอนห้องที่1นะ เดี๋ยวเราออกไปชมห้องถัดไป ออกมาจากห้องนอนห้องที่1นะก็จะเห็นห้องโถงโล่งกว้างแบบนี้เลยหลังนี้โล่งมาก ห้องนอนห้องที่2นะคะ ความกว้างก็เช่นกันนะ กว้าง 4 เมตรคูณ3เมตร50 ห้องนอนห้องที่2จะมีหน้าต่าง1ช่อง ในส่วนของฝ้าก็เป็นฝ้าเรียบเช่นกันค่ะ ถัดไปก็เป็นห้องนอนห้องที่3นะคะ ห้องนอนห้องที่3โล่งกว้างเช่นกัน4คูณ3เมตร50เช่นกันนะคะ ห้องนอนห้องที่3หน้าต่าง2ช่องโล่งกว้าง บรรยากาศดีมากค่ะบ้านหลังนี้ ฝ้าเรียบเช่นกัน นี่เป็นบรรยากาศนอกหน้าต่างห้องนอนห้องที่3บรรยากาศดีมากด้านหลังนะคะ ก็จะมีสระน้ำด้วยหลังนี้เป็นบ้านสวนอย่างดีเลยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศด้านหลังของบ้านให้ชมเล็กน้อย ถัดไปนะคะเราก็ออกมาจากห้องนอนห้องที่3นะ ก็จะมองเห็นห้องโถงนะคะ เต็มๆแบบนี้เลย ห้องโถงโล่งกว้างมาก ความกว้างของห้องโถงนะอยู่ที่4คูณ8เมตร ในส่วนของ 4 เมตรด้านหลังนี้นะ ก็จะแบ่งโซนเป็นในโซนของห้องน้ำ ความกว้างของห้องน้ำก็อยู่ที่ 2 เมตรคูณ2เมตร ด้านหน้าห้องน้ำก็จะมีพื้นที่กว้างๆอีก 2 เมตรค่ะ ระบบไฟบ้านหลังนี้นะ เป็นไฟฝังนะคะ ห้องน้ำก็จะมีช่องระบายอากาศด้วยนะคะ 1 ช่อง ฝ้าห้องน้ำก็เป็นฝ้าเรียบเช่นกันค่ะ แบบนี้เลย ฝ้ายิปซัมแผ่นสมาร์ทบอร์ดทางหลังนะคะ รายละเอียดบ้านหลังนี้ก็จะอยู่ที่ EP 1 EP 2 EP 3 EP นี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ ตอนนี้สนัทยืนอยู่ทางด้านหลังบ้านนะ มองไปทางด้านหน้าบ้าน โล่งกว้างแบบนี้เลยนะคะ ห้องโถง ก็จะเป็นด้านหลังบ้านนะคะ ด้านหลังเทพื้นออกไปอีกนะ 1 เมตร รอบตัวบ้านนะคะ เทพื้นออกมารอบตัวบ้านแบบนี้นะ ด้านนอกนะคะก็จะเทพื้นออกมารอบตัวบ้านแบบนี้นะคะ1 เมตร ค่ะและตอนนี้สนัทก็ยืนอยู่ทางด้านหลังบ้านนะคะโดยรวมด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะบ้านหลังนี้นะก็เหลือขั้นตอนของการปูกระเบื้องใส่ประตูหน้าต่างและทาสีค่ะ ค่ะและสำหรับบ้านโมเดิร์นหลังคา2 สเต็ปหลังนี้นะอุปกรณ์บวกค่าแรงช่างหลังนี้เหมาเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยอยู่ที่ 650,000 บาท 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย 112 ตารางเมตรแบบนี้เลยนะคะ 650,000 บาทในส่วนของคุณช่างทีมงานนี้นะคะเป็นทีมงานช่างหนองระไซซันอำเภอประโคนชัยตอนนี้สาวนัทยังไม่ได้เบอร์โทรของคุณช่างนะคะเนื่องด้วยคุณช่างยังติดงานอยู่ที่หมู่บ้านอื่นหลังนี้คุณช่างใหญ่ยังไม่ได้เข้ามานะคะอาจจะเข้ามาแต่ว่าไม่ตรงกันกับวันที่สาวนัทเข้าไปถ่ายทำเลยไม่ได้ขอเบอร์โทรคุณช่างไว้สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะท่านที่สนใจและสอบถามเกี่ยวกับเบอร์โทรของคุณช่างทีมงานนี้มาถ้าสาวนัทเจอคุณช่างใหญ่ได้เบอร์โทรมาสาวนัทจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมและติดต่อสอบถามมาทุกๆหลังเนื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้คุณช่างหลายๆหลังก็ปฏิเสธที่จะออกนอกพื้นที่สาวนัทก็เลยนำแบบมาให้เป็นไอเดียนะเป็นแนวทางสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาแบบบ้านสวยๆไอเดียสวยๆเก๋ๆนะคะรับชมเป็นแนวทางก่อนเนาะในส่วนของช่างถ้าออกนอกพื้นที่ได้หลังไหนสาวนัทจะแจ้งให้ทราบใต้คอมเมนต์เนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ